อู่ช่างเอ็มครับวันนี้ก็จัดส่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับผมไปจัดส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์มานะครับเมื่อวานนะครับคลิปเต็มนะครับในส่วนของการใช้งานจริงเมื่อวานนะครับที่สวนยางพาราที่ผมกับทีมงานไปทดลองนะครับยังไม่ได้อัปโหลดลงไปนะครับก็อัปโหลดวันนี้ให้กับพี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็จะส่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านครับตัวนี้ก็เป็นลูกค้านะครับลูกค้าเก่านะครับสั่งซื้อไปสองตัวแล้วนะครับรอบแรกนะครับ รอบนี้ลูกค้าก็มาจัดเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ก็เป็นลูกค้าเป็นคุณพิพัฒน์ครับอยู่ที่ตำบลวังลึกอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับตัวที่สามแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อกับอู่ช่างเอ็มนะครับวันนี้ผมก็จะไปจัดส่งให้นะครับขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจอู่ช่างเอ็มนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งวันนี้ก็สั่งซื้อเข้ามาเพิ่มนะครับก็ลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับกับทีมงานจะลงพื้นที่ไปจัดส่งให้นะครับพรุ่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับเราก็จะได้ไปทดลองที่แปลงไร่มันสำปะหลังของลูกค้าด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่ขอนแก่นครับขอบคุณครับ